สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงขนาดของ Network นะครับและ Subnet ที่เกี่ยวข้องกับมันนะครับใน class rate Subnet ของ class C นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ 24 ไปถึง 32 นะครับมาดูทีละตัวกันเลยนะครับ ถ้าเกิด Subnet 24 นะครับจำนวนบิตของ host นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 32 เอาลบด้วย 24 นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 8 นะครับ8เนี่ยก็คือเอา2ยกกำลัง 8 ก็จะได้เท่ากับ 256 IP เพราะฉะนั้นถ้าเกิด Network Address ใดที่ลงท้ายด้วยเป็น Subnet 24 ก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 256 IP นะครับ ถ้าทับ 25 นะครับก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 7 ก็จะสามารถมีสมาชิกได้ 128 IP นะครับ ทับ 26 นะครับก็จะมีจำนวนของบิต host เนี่ยเท่ากับ 32ลบ26 ก็มีค่าเท่ากับ 6 นะครับ เอา 2 ยกกำลัง 6 ก็เท่ากับ 64 IP จากดูจากอันแรกก่อนนะครับ ถ้าทับ 24 เนี่ยก็จะมี 1 กลุ่มนะครับ 1 กลุ่ม IP address ก็คือกลุ่มเดียวเลยของ class C ก็คือ 256 IP ได้ไปทั้งคลาสเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นทับ 25 ก็จะมีทับ 25 2 กลุ่มนะครับ คือกลุ่มแรกทับ 25 กลุ่มแรกก็จะได้ 128 IP อีกกลุ่มหนึ่งก็ได้อีก 128 IP เป็น 128 IP 2 กลุ่มนะครับ ทับ 26 ก็จะเป็นกลุ่มละ 64 มีขนาด 4 กลุ่มนะครับ ทับ 27 ขนาดของกลุ่มก็จะมีขนาดเท่ากับ 2 ยกกำลัง 5 นะครับ ก็คือขนาด 32 IP 32 IP เนี่ยนะครับ จาก 256 ก็จะแบ่งได้ทั้งหมด 8 กลุ่มนะครับ ทับ 28 ทับ 28 จะนะครับ ทับ 28 ก็จะมีค่ามีขนาดของตัวกลุ่มของ Network ก็จะมีเท่ากับ 16 IP นะครับ 16 IP แล้วก็จาก class ทั้ง class class C ทั้งคลาสก็จะแบ่งได้ทั้งหมด 16 กลุ่ม กลุ่มละขนาด 16 IP นะครับ ถ้าทับ 29นะครับ ทับ 29 ก็จะมี IP address ขนาดจำนวนสมาชิกของ IP address นั้นก็จะมีจำนวนทั้งหมด 8 IP นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 32 กลุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทับ 30 ก็จะเป็น 4 IP 64 กลุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าทับ 31 ก็จะมีแค่ 2 IP นะครับ 2 IP กลุ่มหนึ่งอ่ะมีแค่ 2 IP นะครับ แล้วก็จะเป็นทั้งหมด 128 กลุ่มนะครับ แล้วก็ตัวทับ 32 เลย ทับ 32 เลยก็หมายถึง IP เดียวนะครับ IP เดียว ถ้าเกิดแบ่งเป็นถ้าเกิดจำนวนของ class C นะครับ แล้วแบ่งกลุ่มเป็นทั้งหมด 32 บิต ก็จะได้ทั้งหมด1 256 กลุ่มนะครับ ซึ่งก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างตัวทับ 32 นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดทับ 32 นะครับ ทับ32ผมยกตัวอย่างนะ 192.168.100.8 ทับ32ทับ32เนี่ยมันหมายถึง IP address นี้ IP เดียวนะครับหมายถึง IP address เดียวนะครับก็คือ 192.168.100.8 เท่านั้นนะครับจะเป็นทับ32นะครับหรือถ้าเกิดเป็น 192.168.100.0 นะครับทับ31ทับ31เนี่ยจะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด2 IP ก็คือจะเป็น 192.168.100.0 กับ .100.1 นะครับนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับก็คือเอาจุด1เอาจุด0เนี่ยนะครับมาแตกแบบนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูว่า31ใช่ไหมครับ31ก็คือจะเป็น Subnet 24นะ25 26 27 28 29 30 31แล้วก็0นะครับเราก็จะใช้บิตสุดท้ายบิตเดียวเนี่ยในการที่จะบอกว่าบิตสุดท้ายตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมีค่าเป็นแค่2ค่าก็คือ0กับ1นะครับเราก็จะได้สมาชิกอีกตัวหนึ่งก็คือจุด0000 000 แล้วก็1นะครับซึ่งก็จะหมายถึงว่า Network Address นี้มี IP address ที่เป็นสมาชิกของมันอยู่แค่2ตัวก็คือจุด0กับจุด1นะครับโอเคนะครับงั้นตอนนี้จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ